ทีนี้เนี่ยวันนี้เขามาเป็นป้ายโลมาเดี๋ยวดูสเปคงานไปพร้อมกันนะพี่ ดูสเปคงานไปพร้อมกันนะคะความยาวเข่าแล้วเลยเข่าลงไปเรียกยาวทั้งหมดนะคะถ้ามีสั้นปนจะเป็นสั้นอย่างนี้กับเข่าอันนี้ก็คือสั้น
ซาร่าอ้าว นี่ซาร่า
อย่างนี้เรียกประมาณเข่าแล้วเลยเข่าลงไปจะเรียกว่ายาวลูกค้าค่ะเนาะ น่ารักมาก
แฟนให้
เดี๋ยวดูงานกัน ตัวสเปคเหมือนกับสเปค JR หรือเปล่า
จะต้อง
แต่งานมาราคาเท่ากันนะคะลูกค้าค่ะขายเท่ากัน
ตรงกลางมาเลย ใส่เล็กใส่ใหญ่มีหมด
เข่าและเลยเข่าลงไปจะเรียกว่าไซส์ยาวนะคะลูกค้าจะเรียกว่าผ้ายาวนะคะ ถ้าสั้นจะมีสั้นเสมอหัวลูกค้า เท่าที่เปิดมาจะเป็นแบบนี้เนาะก็จะประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปจะเรียกว่ายาว
มาพาพี่โต้งช่วยแขวนดีกว่า
แบตเหลืออยู่ประมาณ20
เดี๋ยวพี่มาฟังยาว
จะได้3ลูกหรือเปล่ายังไม่รู้
ยาวเอายาวใส่ยาว
มันจะมีเป็นความยาวเข่าและเลยเข่าลงไปนะคะลูกค้า ใครรับแจ้งนะคะหนูเปิดเพราะว่าหนูเช็คงานเช็คสเปคงานค่ะพี่
ได้
เช็คสเปคงานพี่โต้งค่ะให้น้องดูไอ้นี่ดีกว่า
เอาพี่ตู้ดูลงเลยดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้ตัวเดียว
เอาเครื่องพี่โต้งดีกว่า
คือยังไงจะได้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ให้พี่ตรงไปนี่เลยเดี๋ยวพับเลย
ไม่เป็นไรพี่ดูตรงนี้ก็ได้ ใครรับบอกนะคะลูกค้าตัวรีวิว 3,500 น้องค้าไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะคะเอวฟิตเอวยางเอวยืดรวมหมดเลย ยืนเบี้ยวจริงด้วย ยืนไม่ตรงใช่ไหมแม่สายตาเร็ว
ผมแขวนนี้ก็ได้
เออคนนี้
กี่ตัว หนูลืมจำนวน
ไม่ผมแขวน
หนูลืมจำนวนค่ะ ลืมจริงๆ จำไม่ได้พี่จำไม่ได้จำจำนวนไม่ได้
สวยมาก
เข่าและเลยเข่าลงไปเรียกยาวทั้งหมดนะคะลูกค้าเอวยางเอวตะขอเอวกระดุมมีหมดเลย แต่งานสวยเหมือนเดิมของเพิ่งลงเลยนะคะใหม่
ใช่ใหม่เลยอ่ะไม่คิด
ใหม่กึบเลย
หอมด้วย
จริงๆอ่ะ
ต้องโชว์เลย
เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะพี่นะอันนี้หนูถือว่าหนูมาเช็คของ
ดูสเปค
ถือว่าเช็คของ ไปพร้อมกันรับรีวิวพี่แอมขอบคุณค่ะทักแชทเลยนะพี่นะหนูมี2ลูกใครรับอีกลูกหนึ่งแจ้งเลยนะคะ
โอ้
ไวมาก
หนูมี2ลูกใครรับอีกลูกหนึ่งแจ้งนะพี่นะ ขอดูชุดนอนชุดนอนตัวไหนจ๊ะพี่
มือไวได้ก่อนนะครับ
ชุดนอน cotton ลูกค้าเหมาหมดแล้วไม่มีหมดค่ะ จบค่ะพี่ชุดนอน cotton ลูกค้าเหมาหมดแล้ว19ลูกไม่เหลือเลย
ทำใจเลยทำใจเลย
ชุดนอน cotton ที่ร้านหนูต้องไวนิดนึงนะคะลูกค้า หมดลูกค้าเอาคือไม่เหลือเลยนะคะ หมดเกลี้ยง
ก่อนเยอะ
ไม่ได้เล่นตัวนะแต่ว่าเขาเอาหมดเลย
พอเปิดมาสวยเขาเอาหมดเลย
บางทีลูกค้าเราอ่ะไม่ได้เปิดเนาะแต่ว่าลูกค้าบางทีเขาเช็คงานอ่ะพี่แล้ว
สวยมาก
พอรู้ว่ามาก็เอาละ
มันสวยเขาก็เอาหมด ใช่
ไม่เหลือจ้า
แล้วคือ ยังนับของไม่เสร็จเลย
นี่ไง
เอาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
นะคะอ้าวใครรับเหลืออีก1ลูกนะคะวันนี้น้องมา2ลูกนะคะลูกค้าจ จริงๆอ่ะเขาต้องเป็นป้าย JR นะคะ แต่ว่ารอบนี้เขาทำมาเป็นป้าย
โลมา
โลมาสีเหลืองเนาะหนูแจ้งตามนี้เนาะหนูขายเรทราคาเท่ากันนะคะ กระตุกกระตุกไหม กระตุกแจ้งได้นะคะพี่
กระโปรงใช่ป่ะพี่ถูกป่ะกระโปรงป่ะ
ใครรับอีก ใครรับอีกบอกนะพี่นะ
กระโปรงป่ะใช่ป่ะ
ใช่เป็นกระโปรงสีจะเป็นอะไรอ่ะ เป็นสไตล์เขา เนี่ยลูกค้าสังเกตดูนะ
ผมก็นึกว่าเป็นเดท
กระโปรงยาวล้วนนะคะ ลูกค้า ความยาวเข่าและเลยเข่าลงไปเรียกยาวล้วน
ติดสวยมาก
ถ้าสั้นปนยาวต้องมีสั้นเท่านี้นะคะ สั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้โอเคเรียก
เยอะ
สั้นปนยาว แต่ถ้าเกิดสั้นล้วนก็จะมีสั้นอย่างนี้ แล้วก็จะมีสั้นอย่างนี้ นึกออกไหมแม่แม่งงไหม
ก็ต้องติดอ่ะไม่ติดก็ไม่สวย
ใช่ ไม่ติดไม่เห็นทรงเนาะ แต่หนูถืออย่างนี้นะพี่ๆเห็นรู้กันเนาะ
อ่ะ
นี่นะคะ คละไซส์นะ ไกลไปไหมอะวันนี้แม่ เหมือนเราอยู่ไกลกันเลยอะ หนูขยับกล้องให้ไหม เหลืออีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกค้า เหลืออีกหนึ่งลูกนะ
มาสองลูก
ใครไม่อยากเอ่ยชื่อนะพี่ ไม่อยากแบบโชว์หน้าไลน์นะพี่ทักแชทเดี๋ยวหนูขยับให้พี่ดูใกล้ๆขออนุญาตขยับกล้อง
ไก่ไป
ขอราคา 3,700 ค่ะพี่
เข้าไปอีกได้ไหม
ขยับช่วยขยับ
ใช่ปะ
งงไปหมดแล้ว อ้าวพอประมาณนี้ เดี๋ยวเขาไม่เห็นความยาว 3,700ค่ะพี่ขาบ้านพี่บ้านดำนะพี่บ้านดำขอ 3,700จ้ะ
นี่สวยมากลูกค้าใส่ใหญ่ก็มีให้เล่น
ขออนุญาตขยับกล้อง สีเข้มมาก
สีเข้มจับพลัง
สีเข้มมาก เดี๋ยวหนูขยับกล้องก่อน ความยาวประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปเรียกยาวล้วนจ้ะ
อ๋อ
แต่แบบว่าโอ้โหไม่ได้ยาวเท่าตะตุ่มทั้งหมดนึกออกไหมมันก็จะความยาวมันก็จะลดหลั่นกันไปเนาะแต่อย่างนี้เรียกยาวล้วนนะพี่นะ อย่างนี้เรียกยาวล้วนนะคะสวยมาก นี่คืออะไร ติดกับอะไร
ล้าง
อ๋อติดกันอย่างนี้เหรอ ค่ะเก๋ไหมสวยนะ
ดูดิ
สวยเลยนะคะ
สวยด้วยสีเข้มมาก
ความยาวประมาณเข่าแล้วเลยเข่าลงไปจะไม่มีสั้นเสมอหูเนาะพี่เนาะ เห็นไหมคะสวยๆเลยผ้าใหม่ด้วยลูกค้าความยาวแบบเป็นอย่างเงี้ยเรียกว่ายาวยาวล้วน
สีเข้มมาก
เพราะว่าถ้าสั้นต้องมีสั้นแบบนี้นะลูกค้า เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันนะคะ อย่างนี้เรียกยาวล้วนนะพี่นะ เห็นขาใช่ไหมพี่จ๋า เห็นขาไหมเดี๋ยวหนูกดลงต่ำมันเนี่ย พี่จะได้เห็นขายืดขาวไม่มีค่ะพี่
มีแต่เสื้อขาวแฟชั่นขาว
แอดมินทั้งหมดแจ้งทีนะ ถ้าหมดแจ้งทีนะคะ
สวยยาวเยียด
วันนี้ทรัพยากรมีน้อย ลง 200 ขึ้น200
คืนสอง คืนสองลงสองอ่ะ
ลง200ขึ้น200งงมาก ไปอย่างไว โกดังโล่งเลยนะคะลูกค้าหลังจากที่เซลล์ที่ฝั่งนี้แบบโล่งไปเลย วันนี้ลง 200ขึ้น 200ยังจัดของไม่เสร็จเลย
ชุดใหญ่เลย
เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูโซล่าใหม่นะวันนี้ ล่าเขามานะลูกค้า ซาร่าใหม่แล้ว
นี่ก็สวยนี่ก็
ผ้าสวยนะลูกค้า
ลายมัน
เท่าที่สังเกตจากข้างนอกอะสีเข้ม
โคตรเข้มเลย
เชื่อไหมหลังจากวันนี้หนูจะไม่ได้เปิดแล้วป้ายเนี่ย
ไม่ได้เปิดอีกแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ารอจองทั้งหมด
พอหมด พอหมด
เพราะฉะนั้น
พอหมด
ถ้าพี่จะเอานี้พี่รีบเอา
อันนี้ใส่ ครับ
ถ้าจะเอาวันนี้รีบเอาเลยเพราะว่าหลังจากวันนี้
เป็นผ้าห่มก็ได้นะ
จะไม่เหลือให้หนูเปิดอีกแล้วตองสวัสดีค่ะไอ้นี่ลูกของพี่ตองอยู่นี่
ต้อง บอส
วันนี้ตั้งแต่วันนี้จะไม่เหลืออีกแล้วบอสรับลูกค้าหน่อย ข้ามได้ไหมพี่ตอง ปีนเอาโลดเนี่ยมาทางนี้ได้ ได้อยู่ไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหสภาพเนี้ยนะสวยอ๋อกระโปรง
ไม่กระโปรง
เอาเชียร์เอาของตัวเองเชียร์
โหไม่เล่นมุกกับหนูเลยพี่ตอง
ฮะ
เข่าแล้วเลยเข่าลงไปลูกค้าเรียกยาวนะคะเข่าแล้วเลยเข่าลงไปเรียกยาวนะ
ทำไมก็หมดแล้ว
พันกระบาลเลย
อันนี้สวยมากที่
ไม่สนุกเลยทีนี้
ดู
สองลูกสิพี่ตอง ลูกเดียวมันจะไปพอยัดไส้เหรอพี่ ได้
จัดไป
เอาเลย เอาควรพี่ปากกายช่วยเหลือตัวเองเลยพี่ตองหนูทรัพยากรนี่เรียงของไม่เสร็จเลย ไอ้ส่งมาปากกาเมจิกให้พี่เขาหน่อยดิ
ไง แปะดูกับ
แปะปากกาเมจิกให้พี่พาพี่เขาไปเขียนนะพี่ตองอีกลูก เดินอ้อมมาเลยพี่
นี่สวยมากเลยอ่ะ
ตัวนี้เรียกยาวล้วนนะพี่นะเอาเป็นว่าหลังจากวันนี้ป้ายนี้ก็คือจะเป็นยาวล้วนนะ
เนี่ยมัด มันยังไงวะ
สวยไหมแม่ พี่นุ่นสวัสดีค่ะโหมองไม่เห็นเลย สายตาก็สั้นๆพี่นุ่นเอาอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ แม่ก็สั่ง แม่สั่งจ้า
น่ารักลูกค้ากระโปรงยาว
ไหนดูดิ
ใส่ให้ดูไหม
โอ้ยซีเคมาด้วยพี่
เออมันก็มีแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าแล้ววันนี้ใส่เสื้อสีฟ้ารีวิวกระโปรงยีนโหไม่ได้เข้ากันเลย
นี่ไงซีเค อันนี้ไม่ได้ขาดนะนี่คือมัดไม่เป็น
ประมาณนี้ น้องคะไซส์นะคะเล็กใหญ่มีหมดเนาะข้อดีของงาน US ก็คือมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นได้นะ
โอ้ยเขาขาด
มาเป็นชั้น
เก็บไว้แล้วนะได้
จ้าพี่ตองขายดีนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
สวยอะตัวนี้ เท่าไหร่อ่ะ
เอาเลยเอาไม่ได้เขาเอาแล้ว
37 37ก็มี35ก็มี
นะ
อ่ะอันนี้37น่าขาย ขายเสื้อเร็วๆแล้วมาเอา
ไม่
ตัวนี้ป้าย JR เอ้ยป้ายอะไร
ไป
ไม่ใช่นะพี่
เอโลมาเรื่อง
ป้ายโลมาเขาบริษัทเดียวกันเนาะถ้าใครเคยดูหนูรีวิว JR ก็เนี่ยเปิดดูละเห็นพร้อมกันนะสเปคเดียวกันนะคะพี่ หนูมาเช็คของเฉยๆ ถือว่าเราเห็นการเช็คของพร้อมๆกัน สวย ที่เห็นอย่างหนึ่งเลยก็คือ ออกยาวเลยเข่าเนี่ยเยอะ ยาวประมาณเข่าเนี่ยน้อยส่วนใหญ่จะเน้นยาวมาก
ยาวล้วน
พี่โตง ส่วนก็ถือไปก่อนดิ คืออะไรโอนตังคือลูกค้าเหรอไม่ต้องเคลียร์ตังลูกค้า ส่วนใหญ่จะเน้นยาวเลยเข่าลงไปนะคะมียาวเท่าเข่าบ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่าที่ดูเนาะเห็นไปพร้อมกันพี่ดูได้ทุกตัวนะคะ
แต่นี่ ดู
ดูได้ทุกตัวเลย
สวยมาก สีเข้มมาก
แต่สีเข้มผ้าใหม่
มันใส่เกลือแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยค่ะประมาณเข่าก็จะเรียกว่ายาวเพราะว่าประมาณเข่าและเลยเข่าลงไปเนาะทรงศอกก็สวยนะลูกค้านี่เม็ด
อันนี้มัน รีบไอ้มัน
อะไร พูดอะไร
รีบ
รีบไปไหน
ขามันรีบ
สวย สีเข้มมากลูกค้าดูสิ
แน่นต้องเราเพิ่มละ แน่นน้อยด้วย
ได้เนาะ
มันงัดมันปลากระป๋อง
แขวนได้เกือบทุกตัวพี่เชื่อ จำนวนเนี่ยหนูนับให้นะหนูไม่แน่ใจนะคะลูกค้า แน่นมากเลย
ยาวมากเลยนะ
มียาว
ดูดิ
ยาวน้อยกับยาวมากมีสองอย่าง
ยาวลาดพื้นก็มีนะลาดพื้นเลย
ขาไม่ถึงก็มีเลยขาลงมาอีกก็มีพี่จ๋า ใส่ส้นสูงเอาเนาะ สวยมากนะคะสวยมาก อ่ะไปไวแล้วนะคะ ไปไวแล้วขอบคุณมากค่ะพี่แอนพี่แอนโอนแล้วพี่แอนสวยจังเลยค่ะพี่ลูกเนี้ย เมื่อกี้หนูเห็นตัวแรกไม่มีกระดุมนะหนึ่งตัว เท่าที่ผ่านด้วยสายตา
นี่ สวยจัด
แล้วเป็นเอวสม็อกเยอะด้วยถ้าพี่ๆชอบเนาะมีลูกค้าถามหนูเหมือนกันว่ามีเอวสม็อกล้วนไหมกระโปรงยีนไม่มีเอวสม็อกล้วนนะคะก็จะแบบปนๆอย่างเงี้ยแหละเนาะ
แขวนได้ทุกตัวเลย
เข่าและเลยเข่าลงไปเฮ้ย
ไม่แขวนไม่มีแล้วนะ
เป็นลายเขาเหรอ ตกใจ
ส่งเก่งด้วย
โยนเก่งด้วย
อะไรอ่ะ
ส่งให้แฟนเก่งด้วย
มันสวยอ่ะ
ไม่แขวนไม่มีอะดิ
พี่หนูลืมแจ้งในกลุ่มอ่ะว่าจะเปิดอะไร พี่บอสวิ่งไปเอาไม้แขวนมาหมดแล้วเหรออ๋อมีไม่เอาละ
ไหนอะ
เกตกอรี่แบรนด์หนูไม่เอ่ยแล้วกันเนาะ แบรนด์หนูไม่เอ่ยเพราะว่ารู้อยู่แล้ว
ได้พี่
แบรนด์หนูเปล่าไม่มีอะไรละ
อ่านไม่ออก
ไม่พูดดิโหเราอย่าไปบอกเขาดิว่าเราอ่านไม่ออก อายเขา
พูดความจริง
รอบหน้าไม่เหลือให้เปิดแน่นอนนะ ใครรีบเอาเลยนะพี่จ๋า พูดเหมือนมีเยอะนะเอาจริงๆอะไร
เจ๊ เจ๊ ค่อยๆโยนดิโอ
เพราะมันสว้ยอ่ะ
โยนจนพี่โตไม่ทันแล้วไอ้โน่น
เนี่ยคือ แขวนได้หมดเลยตัวนี้โกริลลาคือเลยพี่ดูสิ เหมือนใส่รองเท้า
นี่ขนาดคนโยนยังโยนเก่งนะ
มันสวยหมดเลยเธอ
มาแล้ว
เอาหนักไหมไม่โยนก็ได้
เปิดหน้านี้
โยนให้แขวนนี่คือถ้าแบบเป็นเราเนาะเป็นเราแบบ
ใคร
แบบ พัด
ไม่เอาดิบาแล้วเนี่ยโอ้
แขวนผ้า
ตายแล้ว ถ้าผมขายเนี่ยผมเอาก่อนเพื่อนแล้ว
ถ้าผมใส่ใช่ไหม
สวย
ใช่แล้วผมใส่ ไปต้องขึ้นไง
เห็นไหม พวกเราอะไม่ธรรมดาหรอกแต่ละคน
ไม่หาพาเครียดอีก
น่ารักทำไมสวยจังเลยอ่ะลูกค้า เนี่ย พี่อย่าหาว่าหนูงั้นงี้เลยนะ มีลูกค้าถามว่ามีกระโปรงยีนยาวล้วนไหม ราคา 3,700 หนูไม่รู้จริงๆเพราะว่าถ้ามันเป็น JR โอเคยาวล้วนแต่ว่าบริษัทเขาวันนี้เขาทำป้ายโลมามาหนูก็เลยเช็คของ พร้อมๆกับพี่เนาะกลัวว่างานเขาจะผิดสเปคแต่งานสเปคเดียวกันนะคะ
เห็นไปพร้อมๆกัน
งานสเปคเดียวกันใครเคยเปิด JR งานสเปคเดียวกับ JR นะ พี่จ๋ามันชัดไหมอะภาพเหมือนเฮ้ยยังไม่ได้ยกเลย เหมือนว่าอินเทอร์เน็ตจะไม่ชัดถ้าไม่ชัดพี่ดู
ผมไม่โป๊
บ้านแดงนะ ถ้าไม่ชัดดูบ้านแดงนะตามดูบ้านแดงนะคะ
วันนี้น่าจะใครแควน
เดี๋ยวขึ้นราวให้ดูนะคะขึ้นราวให้ดูว่า เนี่ยสั้นถ้ามีความสั้นเท่านี้ประมาณเข่าอะความยาวประมาณต้องเรียกความยาวประมาณเข่าประมาณเข่าน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเลยลงไปเลย อย่างนี้เรียกยาวล้วนนะพี่นะเพราะว่าถ้าสั้นปนยาวต้องมีสั้นเท่านี้ด้วยนะคะ ถ้ารู้แล้วหนูอะไรกระทิงก็เป็นอย่างนี้ แต่กระทิงจะไม่ยาวปุดสูงมากไอเนี้ยยาวแบบมากๆอ่ะ ยาวแบบมากๆอ่ะหลายตัวเท่าที่เปิดมาเนี่ยมี JR ที่ยาวมากๆหลายตัว ใช้คำว่ายาวมากๆ
มันต้องเป็นไม้แขวนด้วยเหรอพี่
ใช่มีไอ้นะไอ้
แบบนี้เหรอ หนีบกางเกง
ติดกับนาแล้ว
น้าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไม่เรียกลุงเลยอ่ะ ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่น ราคาหนูบอกเลยพี่ สมราคาแน่นอนสวยสมราคาแน่นอนนะคะ
ปีนี้ก็ไม่รู้จบ มันไม่ทันแล้ว
อันนี้คือความยาวประมาณเข่าเห็นไหมคะแต่ไม่มีสั้นเลยขึ้นเหนือเข่านะ เนี่ยเช็คสเปคพร้อมพี่เลยเช็คพร้อมกัน
เจโยนไว้เจโยน
อะไรอ่ะนี่ขนาดโยนทิ้งตั้งเยอะแล้ว เอาไว้ นี่
อย่างเดียวเลย
เอา สอยอ่ะ หล่นไปบ้างแล้วเอาขึ้นมาด้วยอ่ะพี่ให้ละ เฮ้ยตัวนี้น่ารักลูกค้าตัวนี้ตอกหมุดนะคะน่ารักมาก งานตอกหมุดแล้วก็เย็บสามชั้น ทรงระบายน่ารัก
หนามเราแน่นแล้วนะเจ๊
โอ้ย
ใส่หมดเลยเนี่ยดู
พี่ สวย เอาพี่ตัวนี้มีเท่าไหร่เอาหมด
เข้าแล้ว สอบเดียวเลยนะ
อ๋อ
มีเท่าไหร่เอาให้หมดบอกเลยคำเดียว
เดี๋ยวไม่เหลือเดี๋ยวไม่เหลืออุ้ยนี่สวย
มีเท่าไหร่เอาให้หมด สวย confirm ความยาวเข่าและเลยเข่าลงไปเรียกยาวล้วนนะคะ ลูกค้า ความยาวประมาณเข่าเท่านี้ น้อยมาก ส่วนใหญ่เน้นยาวบือ รู้กัน โอเค ไม่มีสั้นเสมอหูนะ เอา test แล้วเปิดทุกตัวสั้นเสมอหูไม่มีนะคะ สเปคเดียวกับ JR นะคะ น้องเขาเป็นบริษัทเดียวกันวันนี้เขาทำเป็นป้าย โลมาเหลืองมา ลูกค้า3ราว เน้นๆเลย ให้พี่ดูความยาวนะคะ อันนี้คือ ความยาวประมาณเข่า แล้วเลยเข่าลงมานิดนึงประมาณหน้าแข้ง อันนี้คือยาวบือ ยาวมากๆ พี่สังเกตด้วยเลยยาวมากๆขึ้นถึง2ราวเลยนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่โยนออกไปอีก จำนวนหนูยังไม่ได้นับเลยเดี๋ยวหนูนับให้นะคะ สีเข้มมาก ให้สังเกตว่าสีเข้มมากอีกลูกนึงอยู่ไหน นี่คืออีกลูกนึง คือวันนี้วุ่นวายนิดนึงพี่หนูก็ลงของ200แล้วขึ้น200นี่น้องยังเก็บของอะไรไม่เสร็จเลยเห็นไหมคะ นะอีกลูกนึงก็คือสีเข้มๆเหมือนกันพี่จ๋า รีบเอานะ ป้ายนี้รู้กันนะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
หมดแล้วแถบนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้าไม่มีขายอ่ะใครรับแจ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ